ตอนนี้ก็อยู่ที่เขาค้อนะคะ เย่
การ์ตูนถ่ายพ่อกับแม่หน่อยลูกการ์ตูน
เดี๋ยว
ตูนรูปเดียว
นี่คือบรรยากาศ โห อันนี้มันคือไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่เมฆนะคะ นี่มันเป็นหมอก เย่ นี่มันก็ เขาค้อแหละ <laughs> เราก็ไม่ได้ถ่ายที่พักมาให้ดูนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย นี่นะคะ
สวยนะจริงๆเราเห็นเขาชอบถ่ายแล้วก็ชี้อย่างเงี้ยเห็นไหมดูสวยนะ
มีเก้าอี้แบบนี้ให้นั่งด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ลาย
คือแบบคนอยู่เยอะมาก
เดี๋ยว
แล้วตรงนู้นนะคะ มันก็จะเป็นพื้นหญ้าแต่ว่าตรงเนี้ย แล้วก็ ตรงนี้มันแบบโอเคนะ เราชอบตรงนี้มันมี
ตูน ตูนสต๊อปมาถ่ายพ่อกับแม่หน่อยลูก
ที่นั่งด้วยแล้วก็มีตรงนู้นนะคะ ก็ อันนี้ก็แบบบรรยากาศดีมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็ต้อง
เดี๋ยวก็หันหน้าหันหน้าหากัน เดี๋ยวหน้ากันนะ การ์ตูนถ่ายพ่อแม่นิดนึง
ไปรับชมกันเลยแก
ตูนไม่
ค่ะ ก็ยังไม่ได้อยู่ที่ต่อไปนะคะ
นี่เห็นไหม
คือเดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปเลย
สวยไหมล่ะ
ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ มีความถ่ายรูปค่ะ
ดูดูดิ
อันนี้หมอกเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะคลิปนี้นะ
โอ้แล้วที่เขาไปไปนั่งคำว่า Pino latte ด้วยเฮ้ยแต่ต้องถ่ายจากทางนู้นมาทางนี้
กดไลค์ กด
นี่ตรงนี้สวยเรา
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ก็ก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะคะ นี่เราก็จะมาพามาเดินตรงนี้เลย เราดูตรงนี้มันเป็นน้ำพุ ซึ่งอยากเข้ามา นี่นะคะ ก็พยายามตัดไม่ค่อยเห็นคน ดูสิคนเยอะมาก แล้วดูสนามมันแบบดีมาก อลังการมาก อะไรมาก นี่มันเป็นบันไดนะคะ <laughs> ไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยอะ
ตีนนั่งถ่าย
นี่คือดอกอะไรไม่รู้ ค่ะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกันได้แต่ว่าของงดคำหยาบนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่า ต้องพูดใกล้ๆไมค์หน่อยนะ เพราะว่ามันแบบถ่ายยากแล้วคือแบบ
ตีนมาดูตีนก่อน มาดูตีน
ต้องแบบถืออยู่ นิดนึงอ่ะ มันก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้เห็น เพราะว่าเขาจะว่าเราเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า <laughs> ไม่มั้ง
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเป็นทางเดินนะ
นี่ นี่นะคะ คนเยอะพอสมควรนะคะ หมอกนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้ากันเนาะ ก็คลิปที่ลงใน YouTube อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย อาจจะแต่ก็ติดตามไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปที่ต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลย สนุกแน่ๆนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา มันหนาวมาก มาช่วงตอนนี้เดือนกรกฎานะคะ วันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ วันที่น่าจะประมาณสามสิบละมั้ง
เฮ้ย อ๋อ
วันที่สามสิบนะคะ เดือนนี้ก็แบบ วันที่สามสิบก็ ถ้าใครที่แบบ ติดตามเราแล้วก็สามารถมาเจอกันได้เดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นที่ ร้านกาแฟนะคะ ดูสิอะไรจะอลังการขนาดนี้อ่ะ ดูดิทุกคน ถ้า ไม่ได้ยินยังไงหรืออะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า มันแบบ <laughs> ไม่ค่อยแบบได้เท่าไหร่นะคะ นี่คือดอกอะไร
ไม่เห็นบอกข้างหลัง
นี่สวยมาก หนึ่ง สอง
ไม่ใช่
นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยมันก็ยากนิดนึงนะคะ มันก็ลำบากนิดนึงนะคะ ก็ ยังไงก็แบบไม่ค่อยได้อยากเก็บรูปมาให้ดู ไม่ได้เก็บรูปมาให้ดูนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ถ้าแบบถ้าแบบไม่ได้ค่อยเห็นอะไรสักเท่าไหร่ เราต้องพูดหน้ากล้องนะคะ มันจะได้แบบ เห็นเนาะทักมาคุยกันได้ค่ะ
เออนั่นนั่นแหละนั่นแหละ
นี่สวยมาก
นั่นแหละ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  สวยเออนั่นแหละนั่นแหละดี
หนึ่ง
อีกเก๊กเก๊กเก๊กที่เดิมเป็นเก๊ก
นี่ โอเคนะคะ
แล้วก็
ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ห้านาทีกว่าแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะคะ เย้ ก็นิดนึงแหละนะคะ มันสวยมาก ดูดิแพลนขึ้นไปนะคะ
เดี๋ยว แต่ไม่เธอรออยู่
อาจจะแบบมีการถ่ายรูปบ้างหรือว่าอาจจะไม่ค่อยชอบก็ต้องขออภัยนะคะ เราคือแบบกล้องมันจะตกเดินตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับที่นะคะ เพราะเราต้องเดินไปด้วยนะคะ คือแบบรองเท้าก็แบบ เละเทะ มีเพลงด้วย แต่ว่าเราไม่รู้จัก ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะใต้คลิปเลยนะ แล้วก็ถ้าใครคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทยอยทยอยตอบเอานะคะ
ไม่ตรงไม่ต้องเดิน ถ้าเขาถ่ายรูปอยู่แล้วก็
นี่ นี่จะเป็นแม่เรานะคะ เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ไม่มีช่องค่ะ It's like a โอเคนะคะ แบบได้ feeling มาก ไม่เอา คือหมอก นี่คือหมอกคือแบบ เป็นพื้นหลังอะ่ะ เฮ้ ดูแบบมือเราแบบกลมกลืนคือดูทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดีๆตรงนู้นจะมีบ้านอยู่หลังสองหลังสองหลังห้าหลังนะคะ อึชนึกตรงนู้นนะ ที่เราชี้นะคะ ก็
ตุ้น
โอ้ มีอะไรก็ไม่ให้แต่เรานะคะ <laughs> ก็สวยมาก ถ่ายเก็บรูปนะคะ เดี๋ยว สวยมากค่ะ อ้ายพ่อจะหล่นแล้วพ่อจะหล่นแล้ว <laughs> คือบรรยากาศนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้